โอเลกุน่าโซชากุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะนำทัพปีศาจแดงคว้าตั๋วไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าทันที หากมีแต้มกลับออกมาจากเกมเยือนเลสเตอร์นัดปิดซีซั่นวันอาทิตย์นี้ โซชานำแมนยูไนเต็ดเข้ามาอยู่ท็อปโฟร์ครั้งแรกนับตั้งแต่ช่วงกันยายนที่ผ่านมา แม้จะทำได้แค่เสมอเวสต์แฮม หนึ่งหนึ่ง เมื่อวันพุธแต่ทัพปีศาจแดงยังทะยานขึ้นรั้งอันดับสาม โดยการมี หกสิบสาม คะแนนเท่าเชลซีแต่มีประตูได้เสียที่ดีกว่าและนำหน้าเลสเตอร์ซิตี้คู่ปรับในนัดปิดซีซั่นวันอาทิตย์นี้เพียงแต้มเดียว โซชามีความยินดีที่จะมุ่งหน้าสู่เกมปิดซีซั่นวันอาทิตย์นี้ในเกมเยือนคิงพาวเวอร์ดวลกับเลสเตอร์พร้อมกับโอกาสที่ยอดเยี่ยมในการจบฤดูกาลด้วยการคว้าตั๋วไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้า ทั้งที่เคยมีความหวังลิบหลี่ในช่วงก่อนกลับมารีสตาร์ท ซึ่งทีมปีศาจแดงต้องการผลเสมอเป็นอย่างน้อยเพื่อจบท็อปโฟร์ การเข้าสู่ครึ่งหลังเรารู้ว่านั่นไม่ใช่ผลการแข่งขันที่เราต้องการและการเสมอหรือชนะ หนึ่งศูนย์ หรือ สองศูนย์ นั่นเป็นผลลัพธ์ที่เหมือนกันสำหรับเรา จากนั้นเราจะเริ่มต้นเหมือนกันในวันอาทิตย์นี้ คุณไม่สามารถคาดหวังได้ว่าเราจะลงไปและพลิกทีมกลับมายิง สาม หรือ ห้า ประตูอย่างที่เราทำเพื่อให้สถานการณ์แตกต่างกันในวันอาทิตย์ ตอนเราเริ่มต้นหลังล็อกดาวน์เราต้องไปหามันเราต้องทำมันให้ได้ เราต้องไปเพื่อผลต่างประตูได้เสียเราต้องไปเก็บคะแนน ความพยายามนั้นยอดเยี่ยมมากและผลการแข่งขันก็ยอดเยี่ยมเช่นกัน แน่นอนว่าคุณต้องการชนะเซาท์แฮมป์ตันคุณพลาดเสียประตูในวินาทีสุดท้ายและในวันนี้คุณเสียจุดโทษในวินาทีสุดท้ายของครึ่งแรก แต่เราให้โอกาสที่ยอดเยี่ยมและนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับเกมวันอาทิตย์ เมสันกรีนวูดดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีเป็นคนทำประตูตีเสมอให้กับปีศาจแดงในช่วงต้นครึ่งหลังซึ่งเป็นการทำประตูที่ สิบเจ็ด จากการลงเล่นในทุกรายการซีซั่นนี้ ก้าวเข้ามาอยู่ในระดับเดียวกับแข้งรุ่นพี่อย่างจอร์จเบสไบรอันคิดและเวรูนี่ที่เคยทำได้ในการลงเล่นซีซั่นแรกกับแมนยู เขาเคยช่วยเราสองสามครั้งแล้วและเขาทำมันอีกครั้ง โซชากล่าวถึงกรีนวูด เขาเป็นผู้เล่นระดับท็อปคลาสแน่นอนตั้งแต่เรามอบโอกาสให้เขา ผมคิดว่าที่คาร์ดิฟในเกมสุดท้ายของฤดูกาลมันเป็นการเริ่มต้นตัวจริงครั้งแรกของเขา ผมคิดว่าที่คาร์ดิฟในเกมสุดท้ายของฤดูกาลที่ผ่านมาเป็นการเริ่มต้นตัวจริงครั้งแรกของเขา และเขาเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในเกมนั้นและเติบโตขึ้นด้วยความมั่นใจและความเชื่อ เขาเชื่อมั่นในตัวเองและความสามารถของเขาคุณภาพคุณสมบัติพวกเขาทำงานได้ในจุดระดับสูงสุดจริงๆ ฟินเนวิล อดีตแข้งสารพัดประโยชน์ของแมนยูไนเต็ดออกโรงยกย่องให้ดาวรุ่งของเชลซีอย่างเมสันเมาท์อยู่เหนือแจ็คกิลิตและเจมส์แมดิสัน เมื่อซีซั่นที่แล้วเมสันเมาท์ถูกแฟรงค์ลัมพาร์ดดึงไปดาร์บี้เคาน์ตี้ด้วยสัญญายืมตัวและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนเกือบพาแกะเขาเหล็กเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกได้แต่ก็ต้องผิดหวังด้วยการพ่ายในรอบเพย์ออฟ หลังจากถูกยืมไปดาร์บี้เมื่อฤดูกาลที่แล้วเมสันเมาท์กลับมาเล่นให้กับต้นสังกัดแม่อย่างเชลซีในฤดูกาลนี้และกลายเป็นนักเตะคนสำคัญในยุคของแลมพาร์ดตั้งแต่เปิดซีซั่น ล่าสุด ฟิลเนวิลผู้น้องชี้ว่าหากคุณมองไปที่นักเตะตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกคนจะคิดถึงเกลิตและแมดิสัน แต่ผมคิดว่าเมสันเมาท์คือนักเตะที่เก่งที่สุดในตำแหน่งนั้น และเขาทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆ โอเลกุน่าโซชาในใหญ่แมนยูไนเต็ดชมเมสันกรีนวูดกองหน้าดาวรุ่งว่าทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆนับตั้งแต่ได้รับโอกาสจากสโมสร หัวหอกดาวรุ่งทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้เป็นคนตีเสมอให้กับทีมในเกมเสมอเวสต์แฮม หนึ่งหนึ่ง ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา ซึ่งโอเลกุน่าโซชาก็ไม่พลาดจะกล่าวชมลูกทีมว่าทำได้ดีขึ้น ต่อเนื่องนับตั้งแต่ก้าวขึ้นมาเล่นในชุดใหญ่สโมสร เขาช่วยเราเอาไว้แล้ว สองสาม ครั้งและเขาก็ทำมันอีกครั้ง เขาคือแข้งระดับท็อปนับตั้งแต่เราให้โอกาส ผมคิดว่าในเกมกับคาร์ดิฟซิตี้นัดสุดท้ายเมื่อฤดูกาลที่แล้วกับการออกสตาร์ทเกมแรกเขาคือนักเตะที่ดีที่สุดของเรา และเขาก็เติบโตขึ้นพร้อมกับความมั่นใจและเชื่อมั่นในตัวเอง เขามีพรสวรรค์มีศักยภาพเขาอยู่ในระดับที่สูงจริงๆ คุณมองเห็นเขาในการซ้อม คุณคาดหวังว่าเขาจะทำสำเร็จจากโอกาสในครึ่งแรก นั่นเป็นการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมเหมือนกันนะจังหวะสับไกลที่ยอดเยี่ยมเด็กคนนี้แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ โอเลกุน่าโซชากุนซือของแมนยูไนเต็ดมองว่าจังหวะพอป็อกบาทำแฮนด์บอลจนเสียจุดโทษในเกมพรีเมียร์ลีกนัดรองสุดท้ายที่ปีศาจแดงทำได้แค่เปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดเสมอเวสต์แฮม หนึ่งหนึ่ง เป็นปฏิกิริยาโดยธรรมชาติของมนุษย์ เกมดังกล่าวเวสต์แฮมได้ประตูขึ้นนำในนาทีสุดท้ายในครึ่งแรกจากจุดโทษที่ป็อกบาทำแฮนด์บอลหลังยกมือขึ้นบังหน้าเมื่อบอลจากลูกฟรีคิกเต็มแรงของดิแคนไรท์พุ่งตรงเข้าหาก่อนกรรมการเช็ค วี เอ อาร์ และเป่าเป็นจุดโทษและเป็นมิชาอิลอันโตนิโอยิงเข้าไปก่อนที่เมสันกรีนวูดจะซัดประตูตีเสมอให้กับปีศาจแดงได้ในนาที ห้าสิบเอ็ด แม้ป็อกบาจะโดนหลายฝ่ายลุมจวกจากความผิดพลาดที่ทำให้ทีมเสียจุดโทษ แต่โซชาปกป้องลูกทีมด้วยการบอกว่ามันเป็นการตอบสนองของมนุษย์ มันเป็นปฏิกิริยาโดยธรรมชาติ พอยกมือขึ้นมาเพราะรู้ว่าบอลกำลังพุ่งเข้ามาที่หน้า ซึ่งมันเป็นการตอบสนองโดยธรรมชาติอยู่แล้ว เมื่อบอลมันพุ่งเข้าหาด้วยความเร็วระดับร้อยไมล์ต่อชั่วโมง คุณย่อมต้องยกมือขึ้นมาป้องกัน พอล ป็อกบา มิดฟิลด์แมนยูไนเต็ด ขอโทษเพื่อนร่วมทีมกรณีถูกจับแฮนด์บอลเป็นเหตุให้เสมอเวสต์แฮม หนึ่งหนึ่ง ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ผ่านมา กองกลาง แปดสิบเก้า ล้านปอนด์ทำเสียจุดโทษ ข้อหายกแขนบล็อกลูกยิงของดีแคนไรท์มิดฟิลด์ของเวสต์แฮม ก่อนถูกมิเชล อันโตนิโอ สังหารขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ในช่วงทดเจ็บครึ่งแรก แกรี่เนวิล อดีตกัปตันทีมปีศาจแดง ตำหนิปอล ป็อกบา คุณต้องไม่ทำอย่างนั้น คุณจะหลบก็ได้ถ้าอยากจะหลบ แต่คุณไม่ควรยกแขนขึ้นมา พาทริก เอฟรา อดีตแบ็กซ้าย คอมเมนต์ถึงเหตุการณ์ดังกล่าว พอรู้ว่าเขาทำพลาดมหันต์ แฟนแมนยูไนเต็ดทุกคนต้องการเห็นเขาหลั่งเลือด แม้ว่าบอลจะทำให้เขาจมูกหัก แต่มันยากเหลือเกินที่จะป้องกันพอสำหรับกรณีนี้ ด้านแฮร์รี่แม็กไกวร์กัปตันทีมเผย ป็อกบาวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ยอมรับผิดในห้องแต่งตัวแล้ว เขาควรจะบล็อกลูกนั้นด้วยหน้า เขาขอโทษที่ยกแขนขึ้นมา นั่นเท่ากับว่าทีมของโอเลกุน่าโซชา จะต้องเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้เป็นอย่างน้อยในเกมปิดซีซั่น เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม เพื่อการันตีตำแหน่งท็อปโฟร์ แกรี่ เนวิล อดีตกองหลังแมนยูไนเต็ดย้ำเตือนต้นสังกัดเก่า อย่าลืมเสริมทัพในซัมเมอร์นี้ ปีศาจแดงมีข่าวเสริมทัพในซัมเมอร์นี้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งแกรี่ยืนยันเองชัดเจนมาตลอด ว่าทีมต้องเสริมความแข็งแกร่ง เพื่อต่อกรกับลิเวอร์พูลและแมนซิตี้ ล่าสุดก็ย้ำให้สโมสรเก่าอย่าลืมว่าต้องเสริมทัพ หลังทีมทำผลงานได้ดีในช่วงที่ผ่านมา พวกเขาจะต้องเสริมทัพอีก สี่ถึงห้า คน แน่นอนว่าพวกเขาเล่นได้ไม่ดีในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ผมไม่คิดว่าแมนยูไนเต็ดจะดีพอสำหรับการสู้แย่งแชมป์ พวกเขาต้องเสริมทีมเพื่อความยุติธรรมกับโอเล่ในช่วงเวลาที่เขาอยู่กับสโมสร ผมคิดว่านักเตะที่เขาดึงมาร่วมทีมต่างช่วยให้ทีมพัฒนาขึ้น ผมคิดว่าพวกเขาต้องเสริมทัพอีก สามสี่ คนเป็นอย่างน้อย แม้ว่าเราจะคิดถึงเพียงแค่การอยู่ในอันดับสองหรืออันดับสามก็ตาม จูดเบลลิงแฮม ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้ออกมาเปิดใจทางโลกออนไลน์ว่า เขาโดนเหยียดผิวหลังย้ายมาร่วมทัพเสือเหลือง โดยแข้งวัย สิบเจ็ด ปี ลงเล่นเกมสุดท้ายให้กับเบอร์มิงแฮมไปเมื่อคืนวันพุธที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา ได้โพสต์ข้อความดังกล่าวผ่านทวิตเตอร์พร้อมแคปชั่นว่า น่ารังเกียจ สำหรับข้อความเหยียดที่ว่านั้นมีทั้งการกล่าวหาว่าเบลลิงแฮมเป็นนักเตะที่โดนอวยเกินจริง รวมไปถึงคนดำคิดถึงแต่เรื่องเงิน เบลลิงแฮมย้ายไปร่วมทัพดอร์ทมุนด์ในราคา ยี่สิบห้า ล้านปอนด์เบื้องต้น หลังยอดทีมแห่งบุนเดสลีกาสามารถเอาชนะทีมชั้นนำในยุโรปหลายทีม เช่น เชลซี มาดริด บาเยิร์น และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในการล่าลายเซ็นแข้งรายนี้ ทั้งนี้กองกลางวัยทีนได้รับบาดเจ็บในเกมที่เบอร์มิงแฮมแพ้ดาร์บี้ไป สามหนึ่ง โดยที่ทัพเดอะบลูนั้นรอดตกชั้นจากเดอะแชมเปี้ยนชิพแน่นอนแล้ว ซึ่งหลังเกมที่สนามเซนต์แอนดรู เบลลิงแฮมได้บอกลาสตาฟและบรรดาผู้สื่อข่าวที่มาชมเกมท่ามกลางบรรยากาศที่เศร้าสร้อย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมจะเป็นเดอะบลูตลอดไป นี่คือสโมสรของผมและผมรักมันมากๆ ผมหวังว่าผมจะได้แสดงให้เห็นถึงสิ่งเหล่านี้ไปแล้วในการเล่นของผมตอนที่ผมอยู่ที่นี่ ผมหวังว่าผมจะเป็นนักเตะที่ดูสนุก ผมหวังว่าผมจะเป็นนักเตะที่สนุกในการมีปฏิสัมพันธ์ด้วย เพราะผมต้องการที่จะลดช่องว่างระหว่างผู้เล่นกับแฟนๆ ผมจะมองย้อนกลับไปที่เบอร์มิงแฮมซิตี้ด้วยความรักและความทรงจำที่มีความสุข